ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทายได้ถ้านายแน่จริง รายการที่ทายยังไงก็ตอบไม่ถูกกันนะครับ <laughs> มาดูกันในวันนี้ฮะกติกาของเรามีง่ายๆครับถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยบวกหนึ่งคะแนนถ้าเกิดตอบผิดครับลบหนึ่งล้านคะแนนครับ
โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ย
มาดูว่ามาดูว่าวันนี้คุณน้าเขาจะได้ไปกี่คะแนนต่อข้อครับพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งครับ
มาครับ
หุ่นยนต์รูปแมวครับคอยช่วยเหลือคนสามารถหยิบของออกจากที่เก็บของตรงท้องได้
โดเรมอนปะ
ผิดครับผม
พี่ดีกว่า
คำตอบคือคูโรจังครับ
ใครคือคุโรจัง
ไม่มีอ่ะ ล้วงเข้าไปลึกๆทางขวาน่ะ ฮะทางขวาอ่ะอ่ะเจอแล้ว
<laughs> หยิบดาบออกมาได้ด้วย
คุโรจังเนี่ยจากการ์ตูนตัวของแมวไซบอร์กเหมียวมิไซการ์ตูนดังที่เข้ามาฉายในไทยเมื่อตอนปี สองพันสอง หรือว่าประมาณ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ง่ายหน่อยข้อแรกก็ตอบไม่ถูกซะละรอบนี้นี่ตัวสีฟ้าเลย
อ่า อืม
มีกระเป๋าหน้าทองด้วยแล้วก็ติดใบพัดที่หมุนได้เนี่ยอยู่บนหัว
ก็คำตอบเดิมโดเรมอน
ผิดครับ
โอ้โห
แต่ว่าใกล้เคียงมากคำตอบคือพี่โหน่งชาชาชาจากชิงร้อยชิงล้านชาชาชาศึกโชกุนตอนปีศาจแมวครับผมไม่ดู
พี่โหน่ง โดเรมอนจริง
ลบสองร้อยล้านคะแนน
สองร้อยล้านแล้ว
สองล้านสองล้านข้อที่สามเป็นตัวดีขยายร่างใหญ่ได้คอยปราบเราสัตว์ประหลาด
อ่า
คอยสู้กับไคจูตุบตุบ
ไคจูอ๋ออุลตร้าแมน
เอ อผิดครับ
ไม่ใช่
คำตอบคือหนุมานครับผม
ฮะ
นี่
หนุมาน
นี่ นี
โอ้โห
่ เป็นไงยืนเคียงคู่เหล่าอุลตร้าแมนมาจากภาพยนตร์เรื่องหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์นะครับออกฉายในประเทศไทยครั้งแรกในในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือประมาณปี
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เป็นการร่วมมือกันระหว่างชัยโยภาพยนตร์ของไทยนะครับแล้วก็สึบุระยะโปรดักชั่นของญี่ปุ่นจ้า
ยังไม่เกิดเลย
เออไม่มีใครเกิดทางนั้นนะกูก็ยังไม่เกิดกูก็ไม่รู้กูไปดูได้ยังไงข้อต่อไปครับจะถูกบ้างสักข้อหรือเปล่าข้อที่สี่นี่เรามีแค่ห้าข้อนะ
ห้าก้อยเหรอ
เออ
ผิดไปสามแล้ว
นี่ผิดไปสามแล้วข้อที่สี่ครับเป็นสัตว์ที่ต่อสู้เก่งชอบกินอาหารแล้วก็เรียนวิชาจากอาจารย์ที่อายุมากแล้วอาจารย์เป็นสัตว์เหมือนกันด้วย
อืมกังฟูแพนด้ากินอาหารถูกป่ะล่ะเป็นสัตว์อาจารย์ก็เป็นสัตว์
เป็นแบบ ผิดครับผมคำตอบคือนินจาเต่าครับเป็นสัตว์ต่อสู้เก่ง
อ๋อเออว่ะ
ชอบกินพิซซ่ามีอาจารย์เป็นหนูตัวแก่ๆข้อห้าครับอ่ะเดี๋ยวให้คะแนนข้อนึงเลยข้อนี้ง่ายๆเลยใส่ชุดสีดำอารมณ์รัดรูปออกปฏิบัติการตอนกลางคืนรูปโลโก้ที่อยู่บนอกเนี่ยเป็นรูปค้างคาวและต่อสู้กับชายหน้าขาวที่แต่งหน้าแต่งตัวเหมือนตัวตลกครับต่อมา
มาขนาดนี้แบทแมน
ผิดครับคำตอบคือพี่ติ๊กชิโร่ครับนี่ครับ นี่เขาจะลองท่อนนี้ตาจะลายถ้าเจอแดดจากเพลงมนุษย์ค้างคาวนะของติ๊กชิโร่ครับออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับถ้าเกิดเป็นปีไทยก็คือ สองห้าสามสาม ยังไม่เกิดเหมือนกันเป็นนี่หน่วยอัลบั้มชื่อโชชัยโยซึ่งเป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของติ๊กชิโร่นะครับอ่ะในเมื่อไม่ถูกเลยก็มีข้อพิเศษแล้วกัน
ยังไม่เกิดอีกแล้ว มันก็ไม่หามาได้เนาะแต่ละอันที่เรายังไม่เกิด
ต่อไปครับเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่แข็งแรงบินได้มีผ้าคลุมอยู่ข้างหลัง
สีแดงอ่ะ
โลโก้เป็นตัว เอส อยู่ข้างหน้าแล้วก็สามารถปล่อยรังสีออกจากตาได้แล้วก็ไม่ชอบคริปโตไนท์
จะชัดเจนเกินไปไม่ชอบคิดตรงไหนตัว เอส อีกขนาดนี้ก็ต้องซูเปอร์แมนป่ะกำลังจะเข้าโรงเร็วๆนี้ด้วยยังไงก็ต้องใช่
ผิดครับผม
ไม่ใช่หรอ
คำตอบคือบิซาโร่ครับนี่เลยบิซาโร่จะเป็นตัวโคลนของตัวซูเปอร์แมนนะครับจะมีตัว
นี่ไงใครอีก เฮ้ย ใครวะ
เอส เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัว เอส กลับด้านทุกอย่างจะกลับด้านกับซูเปอร์แมนหมดแล้วก็มีพละกำลังเหมือนซูเปอร์แมนเลยอย่างซูเปอร์แมนสามารถปล่อยลมหายใจเยือกแข็งได้เนี่ยอันนี้จะสามารถปล่อยลมหายใจเปลวไฟได้ซูเปอร์แมนปล่อยรังสีความร้อนจากตาได้ตัวนี้จะปล่อยรังสีความเย็นจากตาได้ผิวจะเป็นสีซีดๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวตรงข้ามกับตัวของซูเปอร์แมนเลยเป็นทั้งตัวดีทั้งตัวร้ายสามารถเป็นได้แล้วแต่เหตุการณ์ในเล่มมีข่าวลือว่าจะโผล่มาในหนังซูเปอร์แมนภาคใหม่ของปี
อ๋อ อืม
สองพันยี่สิบห้า โดยเจมส์กันนะครับโดยมีข่าวว่าอาจจะรับบทโดยเฮนรี่คาวิล
อืม ซูเปอร์แมนเก่าอะนะโอ้โห
ซูเปอร์แมนคนเก่า ซึ่งมันเหมาะมากซูเปอร์แมนจริงๆกับซูเปอร์แมนเก่าที่สติเนี่ยผิดเพี้ยนไปแล้วเออก็คือตัวบิซาโร่นั่นเองอาจจะโผล่มาได้ดังนั้นถ้าเกิดไม่อยากพลาดอย่าลืมไปรับชมในโรงกันในวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะฮะเราไว้เจอกันใหม่กับรายการทายได้ถ้านายแน่จริงวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
ของดีอะ ที่เคยเป็นซูเปอร์แมนด้วยอ่ะเออ สวัสดีครับ
ฉันฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันฉันก็เป็น